สวัสดีค่ะ แม่อุมาพยากรณ์ค่ะ จะมาทายดวงรายวันนะคะ วันนี้เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะ ว่าจะไปตรงกับของใคร คนเกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้นะ อุปสรรควุ่นวายสับสนเหมือนคนที่เดินสองทางจะเลือกทางไหนดีนะ เหมือนจะเลือกทางไหนดี บางครั้งฝ่าอุปสรรคฝากน้ำหรือชีวิต จะต้องต่อสู้เนี่ย บางครั้งมันก็ถึงทางตันทางแยกนะคะ เหมือนว่าคุณถือดาบไปสองทางเนี่ย คุณจะไปทางไหน มันมีทางเดินสองทางมันเหมือนกันต้องต่อสู้นะ แต่ชีวิตของคุณเนี่ย ก็จะมีแบบว่าสิ่งดีๆเนี่ย ถ้าจะถามว่านะราชินีหนึ่งดาบนางฟ้าหนึ่งดาบคุณมีอุปสรรคทุก มันหลายด้านเลยนะ คนเกิดวันอาทิตย์คนหนุ่มคนสาวอุปสรรคเรื่องความรัก ไม่ต้องชะตาถูกชะตาก็ กับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ อุปสรรคเรื่องการงาน หรือว่าอุปสรรคเรื่อง สมองไม่โปร่งเรื่องการเรียนทำอะไรมันทำไมถึงติดถึงขัดนะ ขอพรจากพระขอพรจากพ่อจากแม่ ขอปีใหม่ปีนี้ให้ท่านตบกระบาลหมายถึงว่าเคาะเบาๆอะไรอย่างเงี้ยเอาหรือก้มกราบล้างเท้า ทำอะไรเพื่อแก้ปัญหาอุปสรรคนะ คนที่โชคดียังมีพ่อแม่ให้คำอวยพร แต่ถ้าคนไหนที่มีอุปสรรคถึงวัยแก่วัยชราเนี่ย มันเป็นทางตันบุญกุศลเก่า บาปเก่ากรรมเก่าหรือว่าอะไรเนี่ย ก็อันนี้ตัวเปิดแล้วนะคะ ว่าก็เปิดมาสิ่งที่เราทำดีนะ ขอให้เกิดมาสิ่งที่ความดีของเราขอให้ผุดให้เกิด ขอให้ฝ่าฟันชีวิตไปได้ อะไรอย่างนี้ตามแต่คุณจะคิดตามแต่เพราะว่า มันก็ผ่านวัยของเยอะแยะมาหมดนะคะ แล้วอุปสรรคที่ตอนนี้คุณกำลังเครียด ต้นเดือน ต้นเนี่ยปลายปีนะ อยากจะได้ ดวงดีเรื่อง วันนี้ไม่ทายเรื่องโชคเรื่องลาภ ส่งท้ายปีเก่าของคุณเนี่ย หรือต้อนรับปีใหม่ของคุณเนี่ยนะถ้าที่ระหว่างที่คุณส่งท้ายปีเก่ามาแล้วเนี่ย ชีวิตที่รับหลังเนี่ยคุณต้องฝ่าฟันอุปสรรคทั้งนั้นเลยต้นปีคุณก็ยังฝ่าฟันอุปสรรคนี่คุณต้องดูตามวาสนาของคุณแล้วนะคุณจะมีสิ่งใดมาช่วยแต่ที่รู้ๆนะ คุณเป็นคนเข้มแข็งอุปสรรคอะไร จะมาฝางมากั้น ไม่ได้คุณฝ่าฟันไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างถึงยังไงนะประเดิมเปิดปีมาคุณก็ได้ความเข้มแข็งแต่ชีวิตคุณต้องต่อสู้ประเดิมมาด้วย วันนี้ไพ่ไม่ได้ดูทั้งปีนะคะดูวันเดียวหมายถึงประเดิมมาแบบเนี้ยชีวิตคุณเข้มแข็งเขาบอกว่าโลกคุณเนี่ยต้องอยู่ในความกระตือรือร้นและต่อสู้นะคะสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ถึงยังไงคุณมีพลังงานที่ดีนะมีเนี่ยคุณธรรมนะใช้หลักคุณธรรมมีนางฟ้าอันเนี้ย มีฝ่าฟันความสำเร็จเรียนสำเร็จได้งานใหม่ได้อะไรเหมือนว่าที่คุณได้ลำบากลำบนของเก่ามาเนี่ยคุณเริ่มต้นคุณต้องสู้ถ้าคุณอยู่เฉยๆคุณจะแพ้ได้เพราะว่าเขาต้องให้คุณสู้วันพรุ่งนี้อาจจะทายวันดีของคุณก็ได้นะคะของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนตัดไพ่ให้คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ดูซิว่าส่งท้ายปีชีวิตจะเป็นยังไงและต้อนรับจะเป็นไงนะพญามังกร นะ เรือสีจำศีลหรือเทวดานะ เดอะสตาร์คนเกิดวันจันทร์คุณเป็นคนมีอำนาจมีเสน่ห์ชะตาแห่งความมีเสน่ห์ของคุณและตัวของคุณเนี่ยตอนนี้เหมือนเรือสีจำศีลเรือสีแต่ว่าไปที่สูงคือสูงแล้วคุณจะต่ำไม่ได้คุณปฏิบัติแล้วเรียนรู้แล้วคุณจะต้องให้นะคุณจะอยู่เป็นเหมือนคุณ สถานะหรือว่าอะไรของคุณเนี่ยเหมือนคุณต้องให้ความช่วยเหลือคนคนเข้าหาคุณนั่งอยู่นะคุณเหมือนว่าคุณอยู่นะมันก็แลดูว่าดีกับใครความดีความเด่นคุณทำอะไรไว้แบบ มีแต่คนยกย่องเหมือนมีแต่คนยกย่องคนที่ว่ายังไม่รู้อะไรยังไม่ได้สร้างฐานะยังไม่ได้อะไรแต่ก็ยังมีเสน่ห์ให้คนเมตตานะคะมีคนเมตตานะมังกร มังกรเนี่ยทางเดินทางเปิดของมังกรหรืออะไรเงี้ยความเข้มแข็งการต่อสู้การดิ้นรนนะคุณต้องไปดูนักษัตริย์ถ้านักษัตริย์ดีๆก็เสริมฐานะของคุณดีไปมากกว่านี้คุณเป็นคนวันนี้มีอำนาจวาสนามีเสน่ห์นะแล้วใจมีคุณธรรมมันก็จะเพิ่มให้ความสุขความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ของคุณนะคะวันนี้ดวงคุณเด่นเหมือนเดอะสตาร์คุณอยากจะไป เปิดร้านเปิดรวงหรือทำอะไรจะทำอะไรแล้วแต่เป็นวันพิเศษเป็นวันที่ทำอะไรก็โดดเด่นนะคะ คุณทำคนเกิดวันจันทร์ทำอะไรก็โดดเด่นแต่วันนี้อารมณ์ของคุณอยู่ในอารมณ์ที่สุขุมมีเมตตานะคนที่เมตตาคุณมีอำนาจทำงานคุมลูกน้องบริวารหรืออะไรก็มีอำนาจแต่ถ้ายังเป็นลูกน้องของคุณนะความดีความเด่นของคุณคุณเป็นคนทำจริงนึไม่งอมืองอเท้าอะไรอย่างเงี้ยคุณจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะมีแบบว่าใครเห็นก็เพ่งเล็งการงานเข้าดีการงานเข้าดีเหมือนว่าเป็นเอกลักษณ์ของคนมีเสน่ห์แล้วก็ความ คนมีเสน่ห์แล้วก็ความมุมานะมีเมตตามีเสน่ห์ร่ำรวยทำความร่ำรวยได้ถ้าคุณคิดให้ถูกให้ควร นะคะไหว้เจ้าที่ เทพารักษ์หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางเหมือนเทไหว้เทวดานะคะแต่มั่งจะเปิดให้คุณเป็นดาวมากกว่านี้นะคะของคนเกิดวันจันทร์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารค่ะ บุญ วาสนาบุญจะเกิดบุญยังเกิดวาสนาจะได้พบคนที่ คนดีคนที่บุญเก่ามาช่วยมาสนับสนุนแรงบุญหนุนนำนะคะวันนี้เป็นวันที่ว่าดวงเปิดดวงดีๆอธิษฐานจิตให้ดีอาจจะได้สิ่งดีๆเนี่ยหนึ่งดาบคุณเป็นคุณขี่นกอินทรีอยู่สูงกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยคุณจะฝ่าฟันชีวิตของคุณไปได้ฝ่าฟันทุกสิ่งทุกอย่างคือว่าทำอะไรความสำเร็จของคุณมันก็เหนือฝ่าคนอื่นชีวิตถึงจะมีอุปสรรคคุณก็ฝ่าฟันไปได้ พลังของคุณนะเนี่ยบุญกุศลสิ่งที่คุณทำคุณอะไรเนี่ยเหมือนพลังของคุณเทพเจ้าอวยพรนะวันนี้วันเปิด ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชาเปิดนะให้คำอวยพรเปิดบุญเปิดกุศลนะ แล้วก็บอกด้วยค่ะเขาปิดบุญปิด บาปปิดเวรยังไม่ต้องมานั่นปิดช่วงนี้ปีนี้นะส่งปีที่แล้วพาปีที่ผ่านมาเนี่ยวันสุดท้ายของปีเนี้ยคุณลำบากลำบนคุณเสียเงินเสียทองคุณอะไรมาสารพัดเนี่ยคุณก็บอกว่าต่อไปนี้ก็เปิดไหมได้เจอเพื่อนเก่ารักเก่าได้เจอคนดีๆแล้วก็แถมยังเปิดบุญเปิดกุศลให้คุณนะคะ ชีวิตคุณเป็นคนแก่งแต่คุณมีเหมือนว่า ทำอะไรก็จะเหนือกับคนอื่นคุณบินได้สูงได้ไกลนะคะ มี เรือสีเทวดาประจำตัวนะเรือสีเทวดาเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวนะ ให้ความคุ้มครองให้อำนาจวาสนาวันนี้คุณ บินแล้วคุณมองการไกลคุณคิดคุณมองเห็นการไกลชีวิตคุณมีอุปสรรคอะไรมองการไกลคุณขอพรขออะไรวันนี้สินะคะวันนี้อย่าลืมขอพรนะขอพรปิด เหมือนเราบอกว่าเราปิดจ็อบความลำบากลำบนนะ ต่อไปนี้ขอให้เปิดแต่สิ่งดีๆวันนี้ฟังแล้วก็ควรจะทำแต่คืนนี้เลยนะแล้วก็เปิดแต่สิ่งดีๆรับวันใหม่รับปีใหม่รับพศใหม่นะคะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาคุณตั้งจิตอธิษฐานตามที่คุณปรารถนาคุณต้องการอะไร นะคะวันนี้เป็นวันที่ เทวดาคุ้มชะตาเปิดเนี่ย เปิดแบบดีๆแล้วคุณก็เป็นคนที่เข้มแข็งต่อสู้ต่ออุปสรรคทั้งนั้นเลยดีว่าคุณไม่ได้เหมือนว่าคุณบินได้สูงแล้วคุณคุมได้คุณบังคับได้คุณฝ่าฟันไปได้อย่างคุณเคยลำบากมานี่ตอนนี้คุณเอาสู้ชีวิตจนคุณได้ก้าวหน้าได้สูงส่งนะชีวิตของคุณก็ดีขอให้แต่ละคนนะจะเกิดพศอะไรปีอะไรเดือนอะไรนะขอให้คุณขอพรจากชะตาเกิดของคุณแล้วชีวิตคุณจะดีไหว้เจ้าที่เจ้าทางไหว้เทพที่คุณปก คุ้มครองที่คุณเคารพบูชาให้คุ้มครองตัวคุณนะคะคนเกิดวันอังคารค่ะดีค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพุธนะคะ กิเลสตัณหาความ <coughs> รักความไหลหลงวันนี้มันมีแต่สิ่งยั่วยวนนะแต่ชีวิตของคุณมีตัวช่วยคนเกิดวันพุธนะอย่าทำอารมณ์ให้เป็นทางที่ไม่ดีหรืออะไรแล้วแต่อันนี้เปรียบได้หลายอย่างจะแปลเป็น ทางกิเลสก็ได้กิเลสการเงินกิเลสการอะไรตามแต่คุณใฝ่ให้ทางที่ถูกแล้วกันดวงคุณมีความสำเร็จเคยมีอุปสรรคมีอะไรแต่คุณก็เหมือนมีเงาที่ช่วยตัวที่ช่วยหกดาบเนี่ยคุณเป็นคนเข้มแข็งแล้วคุณก็ฝ่าฟันมาได้ทุกอย่างคนที่ป่วยไข้ก็จะ ทุเลาเบาบางจะดีขึ้นนะคนที่มีอุปสรรคเรื่องการเงินก็จะดีขึ้นดวงเข้มแข็งดวงต่อสู้คนลำบากลำบนเหน็ดเหนื่อยเรื่องการงานเอาแค่นี้อะไรก็ได้ที่ในตัวคุณสำนึกว่านี่มันเป็นเหนื่อยสำหรับฉันมันลำบากสำหรับฉันคุณจะผ่านไปได้นะคะคุณอย่านั่งนิ่งนอนใจวันนี้วัน คุณประเดิมผ่านไปได้นะส่งท้ายปีละปีเก่าๆมันจบไปแล้วนะเนี่ยต่อไปเนี้ยคุณจะต้องเริ่มต้นเป็นคนใหม่เพราะคุณมีพลังงานมีเงาของตัวเองนะคะมาช่วยหกดาบคุณเข้มแข็งแล้วอุปสรรคอะไรจะมีมาคุณผ่านไปได้ด้วยพลังงานได้สิ่งที่ช่วยตัวคุณนะคะ ความเครียดเนี่ยได้ตัวนี้มาแล้วความเครียดก็จะน้อยลงนะไม่ให้คุณเครียดไม่ให้คุณคิดมากคุณเครียดคุณคิดมากถ้าไปเรื่องกิเลสนะมันก็เป็นความลำบากใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ9ดาบ10ดาบเนี่ยคือคุณเจ็บป่วยคุณผ่านพ้นมาได้แต่คุณยังมีกิเลสอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้ไพ่ดูวันเดียวนะคนเกิดวันพุธวันนี้ยังคิดเรื่องไม่ดีวันนี้คิดแต่เรื่องดีๆวันนี้เราไม่ต้องการรักใหม่วันนี้เราต้องอยู่กับครอบครัวแล้ววันนี้นะเนี่ยขึ้นปีใหม่เกิด พอขึ้นพศใหม่คุณก็บอกว่า ตั้งจิตอธิษฐานเลย สิ่งที่ไม่ดีน่ะไม่หอบเอามาเอาแต่สิ่งดีๆเข้ามาวันนี้วันเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดความรุ่งเรืองให้คุณนะคะขออวยพรให้ด้วยคนเกิดวันพุธนะคะ ชีวิตอะคุณล้มลุ่มดอนดอนมาทั้งปีเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดีสุขไม่ได้นานทุกข์ไม่ได้นานตัวคุณเป็นอย่างนี้ก็คือว่าถึงจะลำบากลำบนก็ยังมีความสบายใจบางทีก็เครียดทุกข์มาตั้งแต่ต้นปีใหม่ปีที่แล้วปีนี้ที่ปีนี้ตั้งเริ่มต้นปีก็มีปัญหาขัดแย้งอะไรต่ออะไรเนี่ยจะเลื่อยมานะไม่ว่าจะปีของไทยเนื้ออะไรคุณก็จะมีปัญหามาตลอด เนี่ยแล้วก็ผ่านมันจะผ่านพ้นคุณไปได้นะคะตั้งจิตอธิษฐาน ให้ดีทำอะไรให้ดีนะตั้งแต่วัยรุ่นไปยันคนแก่เลยเนี่ยเหมือนว่าคุณวันพุธเป็นคนที่โชคดีมีเงาตามตัวมาฝ่าฟันอุปสรรคนะคะวันนี้ก็บอกมาว่าสัญญาณแห่งความดีแต่อย่าหลงละเลงอย่าหลงกิเลสนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันพฤหัสนะคะ ความอุดมสมบูรณ์นะ ความอุดมสมบูรณ์ใจมีคุณธรรมเผื่อแผ่ความอุดมสมบูรณ์มีให้ความสุขมีให้ความสำเร็จมีให้นะหนึ่งถ้วยกวนอูหรือว่าจะได้ความสำเร็จจากเทพเจ้าอะไรอย่างนี้นะคะคือมีความสำเร็จมีมาให้นะ ความอุดมสมบูรณ์จะทำอะไรคุณไม่ได้อดไม่ได้อยากคุณมีคนช่วยเหลือคุณไม่ใช่ตัวคนเดียวคุณ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรมีความสุขให้คุณเรื่องความรักเรื่องครอบครัวมีความสุขให้หนึ่งเหรียญคุณ คนเกิดวันพฤหัสคุณจะได้รับข่าวดี จะได้รับโชคดีๆนะคะคุณเนี่ยขอพรจากเทพเจ้าจะเป็น กวนอูก็ได้เนื้ออะไรเทพเจ้าจีนนะคะ ขอพรขอโชคขอลาภถ้ามีโอกาสคนเกิดวันพฤหัสคุณจำศีลอยู่ใจคุณเป็นนักบุญคุณสมถะแต่คุณมีของดีอยู่ในบ้านมีต้นไม้อยู่ในมีอยู่ในที่ที่ มี เจ้าที่ที่มีโบราณเก่าแก่มากมายเนี่ยคุณได้อยู่คุณได้ขอพรนะคุณจะได้ความสุขได้ความอุดมสมบูรณ์คุณจะได้รับของฝันได้รับของกำนันหรือได้รับข่าวดีๆหรือไม่งั้นก็จะเป็น ลาภก้อนใหญ่นะคะแต่ว่านี่มีเหมือน ก็จะต้องคิดด้วยลาภก้อนนี้ทำดีมันเหมือนเป็นไฟ คือว่าคุณได้มาปุ๊บคุณเหมือนคุณถูกหวยมาปุ๊บ จะเป็นน้อยนิดก็ช่างคุณแบ่งปันไปทำบุญ อีกส่วนจะได้อยู่กับคุณไม่เป็นเงินร้อนนะคะบางคนก็ถูกรางวัลใหญ่เนี่ย แล้วจนลืมทำบุญนะ แล้วมันจะเป็นเงินร้อนค่ะมันจะเป็นเงินร้อนเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าคุณต้องมีจิตที่ศรัทธาจิตที่มีเมตตานะคุณได้บุญได้กุศลได้โชคได้ลาภอะไรคุณต้องแบ่งปันทางนั้นนะคะถึงจะประสบความสำเร็จนะคะคุณมีเสน่ห์ในครอบครัวก็อบอุ่นอุดมสมบูรณ์ไม่ทะเลาะเบาะแว้งนะคะตัวคุณเป็นอะไรก็ได้อยู่ไปแค่วันๆแต่เป็นคนที่แบบว่าไม่อยาก คือว่าไม่แย่งไม่ชอบแย่งชิงอะไรกับใครวันนี้สงบแต่วาสนาของคุณมีนะคะวันนี้นะวันดีของคุณค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันศุกร์ค่ะ คนเกิดวันศุกร์นะ คุณอดทนเข้มแข็ง คุณถึงจะทุกข์จะอะไรคุณก็ยังอารมณ์ดีเหนื่อยความเหน็ดเหนื่อยยิ่งคุณเหนื่อยคุณลำบากคุณก็มีเทพเจ้าอวยพรคุณทำความดีคุณถ้าคุณทำความดีเหน็ดเหนื่อยอดทนคุณสร้างความดีคุณสร้างด้วยความเต็มใจที่ทำอะไรนะคนเกิดวันศุกร์นะเหน็ดเหนื่อยเนี่ยคือคุณแบกภาระบางทีคุณแบกภาระกับพ่อกับแม่คุณแบกภาระกับปู่ย่าตายายหรืออะไรเงี้ยคุณเหนื่อยแต่คุณก็นั่นแต่อย่าลืมนะชีวิตคุณจะมีความสุขคุณจะสูงขึ้นชีวิตคุณจะสูงขึ้นนะถึงภาระอันเหน็ดเหนื่อยเนี่ยด้วยการความดีรู้คุณรู้กตัญญูนะ คุณก็มีความสำเร็จให้นะหนึ่งคทานะความสมบูรณ์ความเข้มแข็งความสำเร็จอยู่ในมือคุณคุณจะมีความสำเร็จได้ก็เพราะมือของคุณเองคุณสร้างของคุณเองคุณปั้นของคุณเองถ้าคุณมีความอันนี้เหมือนเป็นพลังแห่งเข้มแข็งทุกสิ่งทุกอย่างเขาบอกว่าคุณทำด้วยมือของคุณเองคุณทำความลำบากก็เพราะด้วยตัวของคุณเองทำคุณทำความดีก็ตัวของคุณเองทำคุณความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็เลยฝ่ามือของคุณนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะเงินคุณจะได้รับข่าวดีมาจำเงินจะมาโดยแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะมาไวก็เหมือนกันวันนี้ทายก็เหมือนว่าเขาเหมือนเปิดประเดิมให้คุณทำบุญปีใหม่กันเสียละมั้งนะ อันนี้ส่งท้ายปีเก่าแต่ถ้าคุณจะทำบุญปีใหม่กันอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นโชคเป็นลาภคุณจะได้อาจจะได้ของกำนันได้ของฝันได้สิ่งดีๆได้สิ่งดีๆที่มานะแต่ว่ามันเงินมันอยู่กับไฟไงที่บอกว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้แทบทุกคนจะได้โชคได้ลาภแต่เงินมันร้อนมีมาก็ใช้จ่ายหมดอะไรเงี้ยคุณเพราะฉะนั้นคุณต้องตั้งสติทำให้ดีทำให้ถูกนะ ทำให้ถูกให้ควรแล้วคุณอย่าเหมือนว่าโชคลาภเนี่ยเหมือนได้จากการเสี่ยงนะคะคุณอาจจะถูกหวยก็ได้เนื้ออะไรก็ได้แต่ว่า เหมือนส่วนหนึ่งคุณก็ต้องมีเมตตาให้ทานทำบุญเนื้ออะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องถึงส่วนนิดนึงอะ เงินนั้นมันจะได้เป็นเงินบุญไม่เงินร้อนเพราะคนเกิดวันศุกร์นะคุณเคยลำบากลำบนคุณก็สบายและคุณเหน็ดเหนื่อยมาตั้งนานคุณได้นั่งสบายนะนั่งสบายเพราะอะไรผู้หญิงคนนี้นั่งบน เนี่ยนั่งบนที่สูงคือว่าไม่ได้ตกไม่ได้ต่ำเป็นคนไม่ได้ตกไม่ได้ต่ำคือสุขสบายเพราะคุณร้องรำทำเพลงใจคุณเป็นสุขชีวิตเลิศส่งท้ายปีนี้ของคุณก็มีชีวิตที่มีความสุขมีความเข้มแข็งมีความอดทนทุกสิ่งทุกอย่างคนเกิดวันศุกร์อยู่ในกำมือของคุณคุณสร้างความดีคุณก็จะได้ความดีคุณสร้างความชั่วคุณก็จะได้ความชั่วการเงินเนี่ยถ้าได้มาบางทีนะแต่ข้อควรระวังขับรถอย่าเร็วขับรถไม่เร็วไม่มีปัญหาไม่ประมาทเพราะว่าคุณเหมือนกล้าได้กล้าเสียอะไรเงี้ยเหมือนว่าเงินทองจะได้มาเพราะกล้าได้กล้าเสียของคุณนะคะถึงยังไงวันนี้เป็นวันดีส่งท้ายปีดีเริ่มต้นปีใหม่คนเกิดวันศุกร์ก็จะได้ดีมีโชคมีชัยนะคะ จะได้มีโชคมีชัยถ้าเผื่อราศีเกิดดีอะไรดีก็จะได้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันเสาร์นะคะ เงินนะ เงินคุณวันนี้เงินเปิดนะคนเกิดวันเสาร์คุณเนี่ยดวงคุณดีอยู่ตลอดเลยนะเริ่มต้นเนี่ยส่งท้ายอันเนี้ยนะรับให้ได้ เขาว่ามาดวงอยู่ในฝ่ามือของคุณคุณจะได้รับเงินเงินเนี่ยเป็นเงินของคุณอยู่ในฝ่ามือของคุณนะ ของคุณนะคะแต่ในฝ่ามือของคุณคุณต้อง อาศัยพลังแรงเทียนนะเนี่ยเหมือนจุดธูปจุดเทียนเนี่ยเหมือนจุดธูปจุดเทียนถวายอะไรแล้วแต่นะแล้วคุณก็ขอพรวันนี้เป็นส่งท้ายเขาอาจจะให้ใหญ่ๆกับคุณก็ได้นะคะ เสียตรงนี้นะเสียตรงสองดาบเป็นทางสองแท่งคุณจะเลือกใครคุณจะทำยังไงความดีเลือกขึ้นหรือเลือกลงนะจะทำแทงพระธรณีหรือจะแทงขึ้นฟ้านะและอีกในหนึ่งแต่ตัวคุณถึงยังไงคุณเลือกอะไรแต่คุณก็เหมือนว่า คนเกิดวันเสาร์นะคะตอนนี้ ไม่รู้ว่าคุณเป็นยังไงอะไรแต่ไงแต่อะไรลึกๆของคุณเนี่ยสิ่งที่คุณเลือกคุณฉลาดคุณไม่พูดไม่จาแต่คุณมีสิ่งป้องกันตัวสองดาบเนี่ยใครมาฉันไม่สนฉันเอาแค่ตัวฉันรอดนะคะคุณอยู่ที่ระหว่างเนี่ยคุณเอาแค่ตัวคุณรอดคุณอยู่ได้คุณถือดาบของคุณไว้เองแต่ จะทิ่มหน้าลงดินหรือจะทำร้ายอะไรใครเนี่ยมันไม่ได้คืออุปสรรคของคุณตอนนี้มันคือ ดวงการเงินดีแต่ดวงจิตใจอะนะ มันเหมือนทางสองแท่งเดี๋ยวดีเดี๋ยวเลือกเดี๋ยวนี้เหมือนคุณอยากได้ของถ้าเป็นแฟนกันเนี่ยเหมือนว่ามันมีเหมือนรักสองคนอย่างเงี้ยคุณก็เหมือนว่า ไม่รู้จะเลือกใครดีงานสองที่ไม่รู้จะเลือกงานอันไหนดีนะหรือว่าสิ่งที่เราจะเอาจะทำร้ายอะไรใครฉันไม่สนฉันป้องกันแค่ตัวฉันมีความสุขฉันได้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือว่าคุณจะเป็นทุกข์ก็เพราะคุณจะมีสุขหรือมีทุกข์นะก็เพราะตัวของคุณเองนะความสุขเนี่ยความสุขความอุดมสมบูรณ์มีให้คุณนะคนเกิดวันเสาร์7ถ้วยเนี่ยแต่มันเป็นสิ่งที่ว่าจะได้มาแบบไหนล่ะคุณดูให้คุณเลือกดูเนี่ยคุณจะได้มาแบบไหนในความสุขคือมันไม่สงบถึงคุณจะมีความสุขได้มีความสำเร็จมีความสุขเนื้ออะไรเงี้ยมันก็เหมือนมันบางคนก็เหมือนเดือดร้อนบางคนก็สุขไม่จริงคือว่ากังวลมีความกังวลกระวายว่าจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า คุณจะต้องที่ไพ่ตัวนี้เกิดมาอันนั้นเนี่ยนะคนเกิดวันเสาร์นะ ส่วนมาก ถ้ายอมรับกับตัวเองก็ได้เป็นคนแบบว่า ถ้าจะนะบางคนนะจะเป็นคนที่ไม่สนใจหรอกเรื่องคนอื่นจะไม่สนใจฉันเอาเรื่องของฉันฉัน เหมือนว่า ตัวฉันเนี่ยฉันจะอะไรก็ได้เพื่อตัวเองนะคะวันนี้เป็นไพ่ ดูวันนี้แต่มันมาประกบกันเนี่ยเขาก็จะบอกว่า ตอนนี้เพื่อตัวรอดเพื่อความอยากได้แค่ดีคุณขอเป็นคนเห็นแก่ตัวดีฝ่านะคะสำหรับคนเกิดวันเสาร์วันนี้นะส่งท้ายปีก็ให้ดีๆ ทำอย่างเงี้ยวันจำเพาะวันไหนไม่น่าเตือนเท่ากับวันนี้มีสิ่งดีๆเข้ามาแต่มีให้เหมือนมีเทพลองใจคุณต้องพิจารณาให้ดีบอกไม่ได้เหมือนบางทีเจ้านายลองใจคุณเทพลองใจคุณให้คุณมาดูซิว่าพอคุณดีแล้วคุณมีน้ำใจไหมคุณรักษาคำพูดไหมอะไรอย่างเงี้ยเทพลองใจคุณการเงินเดินทางเข้ามานะคะ วันนี้ดีค่ะคนเกิดวันเสาร์ที่ไม่มีข้อควรระวังนะคะทำให้ถูกให้ควร